สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกนกพร แดนดงเมือง รหัสนักศึกษา 633130140 337 หมู่เรียนที่ 3 ค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวรุจิรา นาสิงห์ทอง รหัสนักศึกษา 633130140 317 หมู่เรียนที่ 3 ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราจะมาอ่านตีบทเรื่องปลาย่างค่ะ ปลาแมคเคอเรลบนจานสีขาวเผือกคิดถึงทะเล มันอาลัยการเคยได้เล่นหัวกับเพื่อนกลุ่มเดียวกันภายใต้เพดานน้ำที่กว้างใหญ่ ปะการังสีแดงตัวน้อยๆที่มันเคยค้นพบในกองสาหร่ายทะเล คงจะโตขึ้นมากแล้วตอนนี้ หรือมันจะถูกปลาตัวอื่นหาเจอไปแล้วก็ได้ ความทรงจำเศร้าๆเกี่ยวกับชีวิตในท้องทะเลย้อนกลับมา ทำให้น้ำตาเค็มๆเอ่อขึ้นมา
ปลาอยากเห็นพ่อแม่ที่มันรักรวมทั้งญาติพี่น้องของมันเป็นที่สุด ตอนนี้พวกเขาอยู่ไหนกันนะ ตัวมันเองถูกดึงขึ้นมาจากน้ำและโยนสุ่มๆเข้าไปในถังน้ำมันเก่าๆใบหนึ่ง พร้อมกับปลาแมคเคอเรลอื่นๆที่ถูกจับ การเดินทางต่อมาโดยรถไฟดูยาวนานราวกับจะไม่มีวันสิ้นสุด
ในที่สุดปลาก็ถูกเทออกมาจากถังมืด และถูกเรียงไว้ตรงหน้าร้านขายปลาแห่งหนึ่ง ในเมืองที่สว่างไสวใหญ่โต มันรู้สึกคล้ายกับได้กลับบ้านอยู่เหมือนกัน เพราะที่นั่นมันถูกแวดล้อมด้วยปลาจาระเม็ด ปลากะพง ปลาเฮอริ่ง ปลาหมึก และปลาแมคเคอเรล เช่นเดียวกันกับมัน นอกจากนั้นยังมีปลาแปลกๆที่มันไม่เคยเห็นมาก่อนอีกด้วย ปลาทั้งหมดนอนเรียงติดๆกันอย่างมีสีสัน ไม่มีช่องว่างให้เกิดความรู้สึกว้าเหว่ แต่มีบรรยากาศของความเหนื่อยหน่าย สิ้นหวังปกคลุมทุกสิ่งอยู่ ไม่มีใครพูดกันหรือว่าปลาทุกตัวนอนนิ่งราวกับคนไข้ เบิกตาที่ไม่มีแววของมันเหมือนกับตุ๊กตา
หลังจากเวลาผ่านไป 2-3 วัน ก็มีสุภาพสตรีคนหนึ่งมาซื้อปลาแมคเคอเรล นำมันไปที่บ้านและจัดการย่างมันให้เป็นอาหารค่ำ อีกไม่นานนายเจ้าของบ้านก็จะกลับมาจากงานและเขาจะรับประทานมันเป็นอาหาร ทะเล ฉันอยากเห็นน้ำทะเลสีคราม ดูใบเรือสีขาวของเรือที่แล่นผ่านไป เจ้าปลาคร่ำครวญโดยมีแรงผลักดันอย่างคลุ้มคลั่งเข้าสิงสู่จิตใจ มันพยายามกระเสือกกระสนไปให้พ้นจาน แต่ทว่าร่างที่ถูกย่างแล้วมีความเบาหวิวอย่างประหลาด และมีเหล็กเสียบกลางลำตัวของมันอยู่ด้วย ไม่ว่ามันจะดิ้นรนสักเพียงไร มันก็ไม่อาจกระดิกได้แม้เพียงปลายหาง ในที่สุดมันจึงยอมจำนน แต่ความปรารถนาที่จะกลับไปสู่ทะเลและครอบครัวของมันยิ่งแรงกล้าขึ้นกว่าเดิมอีก
แม่กระดองเต่า ทำไมเจ้านั่งจ้องมองฉันอย่างนั้น เจ้าไม่รู้หรือว่าฉันอยากจะกลับบ้านใจจะขาดอยู่แล้ว เจ้าปลาพูดกับแมวที่อยู่ในบ้านซึ่งคอยจับตาดูมันอยู่ตลอดเวลา ก็เพราะเจ้าดูน่ากินซะเหลือเกินนะสิ พ่อแมคเคอเรลที่รักของฉัน แมวส่งเสียงครางอย่างพอใจแล้วเข้ามาดมตัวปลา หนวดของมันสั่นเทาทีเดียว
ปลาเล่าถึงเคราะห์ร้ายต่างๆ ของมัน และวิงวอนให้แมวพามันไปที่ทะเล แมวคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตอบว่า ก็ได้หรอกพ่อปลาที่รัก แต่เรามาตกลงกันเรื่องรางวัลเสียก่อนจะดีกว่า ปลาให้สัญญาว่าจะยกเนื้อตรงแก้มซึ่งเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดให้แก่แมวเป็นค่าตอบแทน เมื่อนึกว่ามันจะได้กลับทะเลจริงๆ น้ำตาไหมก็ไหลเอ่อออกมา
นางแมวคาบปลาไว้แล้วย่องหลบออกไปทางประตูหลังออกไปสู่ถนนได้ก่อนที่แม่บ้านหรือสาวใช้จะได้นึกสงสัยอะไร พอไปถึงสะพานที่ชานเมือง แมวก็ทิ้งร่างปลาลงบนพื้นและอิดออดว่า ท้องฉันก็ว่างออกอย่างนี้ ฉันคงจะหิวตายก่อนที่เราจะไปถึงทะเลที่ห่างไกลอย่างนั้น
ด้วยความตระหนกว่ามันจะไม่มีโอกาสไปถึงทะเล ปลาอุทานออกมาว่า กินเนื้อที่ฉันสัญญาให้เจ้าก่อนก็ได้ มันจะทำให้เจ้ามีกำลังเดินทางต่อ ทันทีที่แมวเลาะแก้มทั้งสองข้างของเจ้าปลาเสียเรียบ มันก็หันหลังกลับและวิ่งหนีไป มันไม่มองกลับมาอีกเลย
ปลานอนนิ่งอยู่บนสะพานด้วยความเศร้าและโดดเดี่ยว มันคิดว่าถ้าหากมีสัตว์ที่ใจดีสักตัวผ่านมา มันก็จะขออาศัยไปทะเล แต่ที่ชานเมืองอย่างนั้น คนเดินทางผ่านไปผ่านมามีน้อยและนานๆ จะเห็นสักคน ในอีกไม่ช้าก็จะถึงเวลาค่ำ